ใจเหรอพี่ใจเหรอสิได้กินพู้น่ะแนวกินกองเอไรผู้น่ะเ,ะเ,ะเะขาหลักพู้น่ะเขาหลักเขาหลักเขาหลักพู้น่ะเอาทำไมาคนชอบไปเที่ยวเขาหลักมันสวยนะแม่หมายคุณเดอันฟ้าทานะฟ้าแต่ฟ้าทานะก็เที่ยวเขาหลักมา กี่กองนะไข่อ่ะไข่อะน่ะฮะฮะดีใจเนาะเน่อกินเต็มเลยปุน่ะพริกไทยนอนเฝ้าเน่อกินพี่น้องเพิ่น่องกินเพิ่นครีมเพิ่นเลเบิรวดเพิ่นน่ะคือว่าอะไรอ่ะเรเบิร์วอร์สเรเบิร์วอร์สครีมอืมอืมเนอะเรเบิรวดครีม อาดัขอกินน้ำหนเด้อขอกินน้ำแนวกินด้วยได้ไหมกินด้วยได้ไหมขอกินด้วยได้ไหมพริกไทยขอกินด้วยได้ไหมอ่ไอขอกินด้วยได้ไหมนี่นน เลบบวชครีมนี่ไหมย่ากินน้ำเลยเด้อเด้อพริกไทยชาวมาอซลีนเร็วเร็วขอกินด้วยได้ไหมนะาีขอกินด้วยได้ไหมโอ้่นี่ับตัวมโอ้ Diolch yn fawr iawn